สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ มายำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณนะคะ วิธียำยังไงไม่ให้เส้นอืดนะคะ แล้วก็เซ็งง่ายเนาะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากทุกๆท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบในการทำยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ ก็จะมีกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้ง มีน้ำเชื่อมค่ะ แค่เลใช้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายนะคะ มีน้ำปลา มีถั่วลิสงป่นค่ะ นี่ แค่เลคั่วเองหอมมากเลยนะคะ มีหมูสับค่ะ แล้วก็จะเป็นวุ้นวุ้นเส้นแห้งนะคะ แค่เลแช่น้ำไว้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะนำไปลวกเนาะ ในส่วนของผักก็จะมีขึ้นช่าย มีมะนาว มีพริกแดงจินดาค่ะแล้วก็มีมะเขือเทศ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะมาหั่นผักที่เราจะต้องใช้กันก่อนนะคะ ขึ้นช่ายเนาะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ หั่นตรงจุกตรงหัวขั้วเขาออกก่อนนะคะ แล้วก็ผ่าสีซีกเลยค่ะ เมื่อเราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำวุ้นเส้นลงไปลวกได้เลยค่ะ วิธีลวกวุ้นเส้นนะคะ จากที่น้ำเดือดๆก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็สุกแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าวุ้นเส้นของเขาจะเละเนาะ วุ้นเส้นแค่เลยใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ เราก็นำไปแช่น้ำ ใครจะใช้เป็นวุ้นเส้นเส้นสดก็ได้นะคะ อ่า เมื่อเราลวกวุ้นเส้นของเราจนสุกแล้วนะคะ ตักออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นำวุ้นเส้นของเราอ่ะมาแช่น้ำเปล่านะ น้ำเปล่าน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ หรือใครจะมีเป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ น้ำเย็นจัดอ่ะ แช่เพื่อจะน็อกน้ำไม่ให้วุ้นเส้นเขาสุกเกินกว่านี้นะคะ เพราะเวลาเราเอาไปทำยำวุ้นเส้นนะคะ เมื่อวุ้นถ้าวุ้นเส้นร้อนนะเขาจะยิ่งดูดน้ำยำจะทำให้อืดง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแช่น้ำให้เขาเย็นก่อนถึงจะเอาไปยำ แบบนี้จะทำให้เขาอืดช้าค่ะ แล้วก็จะทำให้เซ็งช้านะคะเส้นก็เหนียวนุ่มอีกด้วยนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็นำหมูสับลงมาลวกในน้ำที่เราลวกวุ้นเส้นเมื่อสักครู่เลยค่ะ คนให้หมูสับเขาแตกตัวนะคะ อย่าให้เขาจับตัวเป็นก้อนเนาะ หมูสับเราจะลวกแค่เอาพอสุกพอนะคะ จะไม่ลวกสุกจัดเพราะว่าถ้าหมูสับของเราสุกจัดจะทำให้หมูของเราแข็ง ถ้าลวกแค่พอสุกหมูของเราจะนุ่มอร่อยค่ะ เมื่อหมูสับสุกแล้วก็ตักออกได้เลยนะคะเพื่อนๆ และเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมายำกันค่ะ ใส่พริกลงไปนะ พริกก็พริกแดงจินดาเราเอาไปตำหยาบนะ หรือบางคนจะเอาไปหั่น เอาไปซอยก็ได้นะ แต่แค่เลยใช้เป็นวิธีตำเอานะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นค่ะก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแค่เลจะใส่ประมาณห้าช้อนนะคะ ช้อนใช้เป็นช้อนแกงกินข้าวแบบนี้เนาะ เมื่อเราใส่น้ำปลาไปห้าช้อนน้ำมะนาวก็ต้องใส่ห้าช้อนเหมือนกันนะคะ จะทำให้น้ำยำของเราอร่อยนะ นี่นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับเลยนะคะ ไม่ว่าจะยำอะไรนะ น้ำปลากับน้ำมะนาวต้องเท่ากันนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ แค่เลยใช้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายเนาะ ใส่ไปทั้งหมดสามช้อนนะคะ ผงชูรสแค่เลจะไม่ใส่นะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวแค่เลจะลองชิมก่อนนะ สามารถชิมได้นะคะ ขาดเหลือยังไงเออสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะ อืม ของแค่เลอร่อยแล้วค่ะ น้ำยำวุ้นเส้นที่ดีจะต้องออกเปรี้ยวนะคะ ให้เปรี้ยวนำหน่อยนะคะ เพราะว่า วุ้นเส้นนะเขาจะอืดง่าย ถ้ายังมีความเปรี้ยวอยู่ก็จะยังคงรสชาติอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่มีความเปรี้ยวเพราะเวลาเขาอืดแล้วเขาเซ็งจะยิ่งจืดเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องยำเอ่อน้ำยำต้องให้มีความเปรี้ยวโดดเปรี้ยวนำเข้าไว้ค่ะ อันนี้เปรี้ยวกำลังพอดีเนาะ เปรี้ยวเค็มนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็ใส่วุ้นเส้นที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูสับที่เราลวกไว้นะคะ คนผสมให้เข้ากันเลย ในส่วนของความเผ็ดนี้เพื่อนๆ สามารถปรับได้นะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ลดพริกเอานะคะ นี่เห็นไหมน่าทานไหมคะ ขั้นตอนถัดไปแค่เลจะใส่กุ้งแห้ง ตามด้วยถั่วลิสงคั่วค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ เส้นก็ ไม่อืดไม่เซ็งนะคะ ถึงจะอืดจะเซ็งก็ช้าหน่อยนะ เพราะว่าเรามีวิธีวิธีลวกเส้นวิธีทำให้เส้นอืดช้าเนาะ ใครทำขายก็สามารถเอาสูตรนี้ไปลองใช้กันได้นะคะ สุดท้ายค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ตามด้วยใบขึ้นช่ายค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ พร้อมทานค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ